วันนี้ที่มาอบรมกับอาจารย์นะคะ ก็ได้รู้trick มากมาย แล้วที่เบลรู้สึกชอบหรือโดนที่สุดเนี่ย ก็คือในเรื่องของการสร้าง Community Page ขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็น pool ใหญ่ๆ ของกลุ่ม Network ที่สามารถที่จะ support page ของเราเพื่อที่จะขายของได้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ วันนี้ ที่มาสัมมนากับอาจารย์ก็ได้ทริค เล็กๆน้อยๆชอบตรงที่อาจารย์สอนให้ใช้เครื่องมือในการเอาไปปรับใช้กับใน Facebook ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมองข้ามอ่ะ มันเป็น ประโยชน์ที่ได้ คุ้มค่าเลยในการใช้ ร่วมกับ Facebook แล้วก็เป็นทริคในการโพสต์ ซึ่งจะเป็นรายละเอียด มันไม่มีอะไร มันเป็นรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแต่ก็คือ ส่วนใหญ่จะมองข้ามตรงนี้ไปในเรื่องการโพสต์ภาพการจัดวางกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้ที่มาอบรมกับอาจารย์ก็ได้เทคนิคการซื้อโฆษณาที่จะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการ กระจายเพจหรือตัว โพสต์ของเราให้ไปถึงลูกค้าได้อย่าง ชัดเจนมากขึ้นครับก็มีประโยชน์มากครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ อาจารย์อลงกรณ์และก็ทางทีมงานทุกท่านนะครับ วันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นดีมาก สำหรับผมเองเนี่ยยังไม่มีความคุ้นเคยกับการใช้ Facebook นะทางด้านเพจ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เนื้อหาทั้งหมดก็เลยเป็นประโยชน์เต็มๆสำหรับตัวผม ความเชื่อความคิดว่า เราจะทำยังไงเนี่ยในการจะสร้างเพจของเราเนี่ย จาก ความรู้เดิมกับ สิ่งที่ได้มาวันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งตรงกันข้ามกันหมดเลย ซึ่งมันก็เลยทำให้ คิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจอย่างสูง ที่จะให้เรากลับไปแล้วก็ไปทำ ตามที่อาจารย์เขาสอน แล้วก็คงจะประสบความสำเร็จอย่างที่อาจารย์เขา คาดหวังไว้ครับครับ